Welcome to ปาย อ๋อคนเยอะมาก ตอนนี้มาถึง ปายแล้วนะครับ อยู่ที่ ปาย คนเยอะมาก เหมือนไม่ใช่ประเทศไทยเลย เดี๋ยวเราก็จะถาม ตั๋วกลับ ก่อน ไม่รู้ว่าจะมีไหมแต่ในเว็บเต็มหมดแล้ว In the มีเบียร์ครับ
Yeah. They said that you loved me all along. Now I see you dancing with some other man. I wanna see where this goes. I need a light to see home.
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปายแล้ว มีเบียร์ครับ แล้วก็หาเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ มาถึงปายแล้ว ตอนนี้เวลา <coughs> ตอนนี้ก็กลับมาที่ร้านมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม ยางรั่ว เติมน้ำมันมาแล้วด้วยเต็มถัง นี่ที่ปายนะครับเขากำลังจะไปล่องห่วงยางกันนะ <laughs> ใช่ไหม250 <laughs> ข้าวซอยวัดหลวง มื้อแรกของที่นี่ มีก๋วยเตี๋ยวขายไหมครับ
บะหมี่เจ้า มีขนมเส้นข้าวซอยอ่ะเจ้า
อืม
What is it? Ah, no, no, no.
<laughs>
Cannot.
ไส้
No, no, no.
Feel it too. I wanna see you come around so we can begin. Sunshine, you are my sunshine. Let it be.
Spicy เหรอ No
Already.
เอาเลย ข้าวซอย วัดหลวงนะครับ ราคาย่อมเยา50 40ว้าวตำซั่วขอบคุณครับ ตำซั่ว ไวมาก
Sunshine, it's another morning.